สวัสดีค่ะ วันนี้เอมี่มาถ่ายรูปนะคะ ก็วันนี้ก็มามี มาทริปถ่ายรูปที่นี่ นี่ อ่านออกปะ Sheep Village ค่ะ อาจจะอ่านไม่ค่อยออกแสงมันเยอะเนาะโอเค Sheep Village เนี่ยก็จะเป็นร้านอาหาร ก็ มีเครื่องดื่มด้วย เป็นสไตล์แบบสไตล์ country vintage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นเครือเดียวกับเด็กเลี้ยงแกะแหละ แบบที่นี่แบบสวยมากมาถ่ายรูปตั้งแต่เช้าแล้วแต่ตอนนี้ค่ำแล้วนะคะ ก็มีนี่ด้วย เดี๋ยวให้ดูนี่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  เห็นไหมเอ่ย นี่นอนอยู่ข้างในอ่ะ มีแกะด้วย มีแกะให้ดูด้วย แล้วแบบสถานที่ก็สวยมาก ดูดิ สวยมาก จะเป็นแนววินเทจถ่ายรูปแบบถ่ายรูปได้ทุกที่ทุกสถานที่เลยแม้แต่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย มีเป็ดด้วย มีเป็ดอยู่ในน้ำ แอเด กับกาเห็นเป็ดปะ สวยมากอ่ะ เดี๋ยวจะหันหลังให้ดูนะ เห็นปะเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยอ่ะ แล้วก็มีแบบเป็นโซนเป็นโซนอะไรอย่างเงี้ย มีห้องคาราโอเกะด้วย ก็มีเพลงเปิดแบบเพลงเพราะมาก เพลงเพราะทุกเพลงเลยแบบเพลงจะเปิดตลอดเวลา นี่ก็มาถ่ายตั้งแต่เช้าแล้ว เราชอบมากจริงๆ เสียดายที่ไม่ได้ให้เห็นตอนเช้า แล้วแบบ location ตรงฝั่งนู้นอะแบบ ติดแม่น้ำเลย ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย สวยมากๆจริงๆ ได้ยินเสียงเพลงปะคะ เพลงเพราะมาก โอเค เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศริมน้ำนะ นี่ อยู่ริมน้ำเลย สวยมากๆ โอเค เดี๋ยว จะเข้าไปกินข้าวกันแล้วค่ะ เขาบอกว่าอาหารที่เนี่ยอร่อยมากเลย ลองชิมดู นี่คือบรรยากาศข้างในค่ะ สวยมากๆ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะมา hang out อะไรอย่างเงี้ย ก็มากันได้ค่ะที่ Sheep Village นะคะ อยู่จรัญเท่าไหร่นะคะ จรัญ 86/1 ค่ะ สถานที่สวยๆอย่างนี้ อาหารอร่อยๆ พร้อมกับเสียงเพลง เพราะๆนะคะ เปิดให้ตลอดเวลาก็แวะกันมาได้นะคะ เปิด 4 โมงเย็นถึงตี 2เลยค่ะ วันนี้ก็ไปกินข้าวก่อนแล้ว บ๊ายบาย